ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เปิดมูลค่างานแต่งแก้วและโทนี่หลักล้าน หลังจากที่เพิ่งเข้างานวิวาห์ไปเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมาสำหรับคู่รักสุดน่าอย่างแก้วจริญญาและโทนี่รากแกน โดยภายในงานนั้นเจ้าบ่าวและเจ้าสาวมาในชุดไทยสีเหลืองอลามตา ดูเข้ากันสุดๆ และมาพร้อมกับสีผมสุด fierce จากสาวแก้วซึ่งบอกเลยว่าคู่นี้ดูเหมาะสมกันที่สุดไปเลยล่ะค่ะและแน่นอนสำหรับภายในงานแล้วชุดของทั้งคู่นั้นมาจากแบรนด์ดังระดับโลกของสองนักออกแบบภาชั้นสูง ที่เคยได้รับรางวัลการออกแบบชุดแต่งงานมาแล้วมากมาย เป็นการสร้างชื่อเสียง โด่งดังระดับโลก ซึ่งชุดไทยในพิธีหมั้นนั้นมูลค่าโดยรวมกว่าล้านบาทกันเลยทีเดียว และนอกเหนือจากนั้นในงานพิธีหมั้นก็อดโฟกัสไม่ได้จริงๆสำหรับแหวนเพชรเม็ดโตที่เจ้าบ่าวอย่างโทนี่รากแกนได้สวมให้กับเจ้าสาวที่นิ้วนางข้างซ้าย บอกเลยว่าเป็นเพชรเม็ดโตงามสมคำล่ำลือ ภายในงานจริงๆล่ะค่ะ